เรามาดูกันว่า Windows 8 เนี่ยมีอะไรอยู่ตรงไหนกันบ้าง เป็นเบื้องต้นนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆก็ไป search หาดูได้ใน Google จะมีหลายๆท่านที่ได้รีวิวไว้ ก็ดูตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้างมารวบรวมกัน เพราะแต่ละท่านก็จะไม่ได้รีวิวไว้ทั้งหมดนะครับ เมื่อ Windows 8 บูตเสร็จ เราก็คลิกที่หน้าจอ แล้วก็ใส่ password ของเรา จากนั้นก็ Enter ไป ก็จะเจอกับหน้า Start Screen ของ Windows 8 ซึ่งประกอบด้วยไอคอนต่างๆ ที่หน้าตาไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นใน Windows 7 เมื่อมาเจอหน้าตาไอคอนแบบนี้ แล้วเราจะไปทำอะไรกันตรงไหนได้อย่างไร เดี๋ยวเราค่อยๆมาดูกันนะครับ แต่ตอนนี้เราไปที่หน้าเดสก์ท็อปที่เราคุ้นเคยกันก่อน แต่เราจะไปยังไง เราก็คลิกไปเลยครับ คลิกที่ไอคอนเดสก์ท็อปตัวนี้ หรือว่าจะกดที่แป้นคีย์บอร์ดที่ปุ่มโลโก้พร้อมกับตัว D ก็ได้ เมื่อเราคลิกปุ๊บก็จะมาสู่หน้าเดสก์ท็อปนี้ ตอนนี้มาดูเราจะปรับแต่งหน้าจอได้อย่างไรก็คลิกขวามาตรง Personalize ตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราจะเลือกตามที่ Windows มาให้เราก็คลิกไป แต่ว่าสีของหน้าต่างขอบหน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปสี taskbar ก็จะเปลี่ยนไป auto ตามที่สีที่เราเลือก หรือเราจะไปเลือกเป็นภาพที่เรามีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราก็ได้เหมือนกัน ก็คลิกขวาแล้วก็เลือกเหมือน Windows 7 นั่นแหละ ส่วนไอ้สี taskbar ก็จะมาเลือกได้ตรงนี้ เดี๋ยวจะสีเขียวสีม่วงก็เลือกได้ตรงนี้เหมือนกัน อันนี้เราก็เลือกเป็นค่าตามเดิมแล้วก็ cancel ไป เรามาตั้งค่าหน้าเดสก์ท็อปกันก่อน ถ้าสำหรับท่านที่ไม่ชอบให้ไอคอนมันโตๆก็มาตั้งค่ากันตรงนี้ครับ คลิกขวาที่หน้าเดสก์ท็อปแล้วก็เลือกที่ View แล้วก็มาเลือกที่ Small Icon ตรงนี้ คลิกปุ๊บไอคอนจอจะเล็กลง แล้วก็ส่วน Taskbar ข้างล่างเนี่ย ถ้ามันใหญ่ไปอยากให้มันเล็กก็ทำให้มันเล็กได้โดยคลิกขวาที่ Taskbar ตรงนี้ แล้วก็คลิก Properties คลิกแล้วก็มาเลือก Use Small ตรงนี้นะ เสร็จแล้วก็คลิก Apply แล้วก็โอเคไป ตอนนี้ก็จะเล็กลงทำให้มีหน้าต่างมีพื้นที่ดูหน้าจอเรากว้างขึ้น ตอนนี้เรามาดูว่าจาก XP หรือว่า 7 เนี่ย ก็จะมีปุ่ม Start ตรงนี้ใช่ไหมมีไอคอน Start ตรงนี้ แต่ Windows 8 เนี่ยไม่มีละ เราจะหา All Program ได้ตรงไหน จะหา Control Panel ได้ตรงไหน ก่อนอื่นเราก็มาหา All Program มันก่อน แต่มันไม่มีให้เราก็ต้องสร้างขึ้นมา โดยมาคลิกที่ไอตัว File Explorer ตรงนี้ก่อน ซึ่งแต่เดิมที่ Windows XP หรือ Windows 7 นะตรงนี้จะเรียกเป็น Windows Explorer แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้ว Windows 8 เปลี่ยนชื่อให้เป็น File Explorer ตรงนี้เห็นไหมครับ File Explorer ก็มาคลิกตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่คอมพิวเตอร์นะฮะก็จะมีตรงนี้ก็จะมีวิวแล้วคลิกที่วิวก่อนแล้วก็ มาเลือกตรงนี้ให้มันโชว์โฟลเดอร์ต่างๆที่มันซ่อนอยู่คลิกถ้าเราไม่คลิกตรงนี้ถ้าเราไปที่คอมพิวเตอร์แล้วก็มาที่ไดรฟ์ C เนี่ย มันจะไม่มี Program Data แต่ถ้าเรามาคลิกตรง Hidden Item ตรงนี้คลิกปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี Program Data เพื่อให้เรา ไปทำการสร้าง All Program ได้เมื่อเราคลิกเครื่องหมายถูกตรงกล่อง Hidden ตรงนี้แล้วขอโทษ Hidden ตรงนี้แล้วเราก็ปิดไปแล้วก็มาคลิกขวาที่ Taskbar ตรงนี้ แล้วก็เลือกที่ Toolbar มาเลือกที่ New Toolbar ตรงนี้ เสร็จแล้วก็ มาเลือกตรง Drive C มาเลือกตรง Program Data แล้วก็มาเลือกตรง Microsoft แล้วก็เลือกตรง Windows เลือก Windows เสร็จมาเลือกตรง Start Menu แล้วก็คลิกตรงโปรแกรมแล้วก็เลือก Select Folder ตรงนี้ คลิกไปเลยครับเห็นไหมครับก็จะมี All Program มาโชว์ตรงนี้ ก็จะมี All Program ให้เราใช้ละไปสร้างเป็น shortcut ไว้หน้า Desktop ก็คลิกขวาไปแล้วก็เลือกที่ Send to แล้วก็เลือก Desktop Create Shortcut ตรงนี้ก็จะมีไอคอน มาโชว์ตรงนี้เพื่อให้เราเปิดไปใช้งานได้สะดวกขึ้น Windows 8 ได้ซ่อนไอคอนของ My Computer ไว้ จะโชว์ก็แค่ไฟล์ Explorer มาให้ตัวนี้ ตอนนี้เราจะทำอะไรจะไปตรงไหนในคอมพิวเตอร์ของเรา เราก็มาตรงนี้ที่เดียวเลยครับตรงไฟล์ Explorer ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเปิดหน้าต่างขึ้นมาอีกหน้าต่างนึงเราก็มาคลิกที่คอมพิวเตอร์ตรงนี้คลิก Open in New Window มันก็จะมีหน้าต่างใหม่ขึ้นมา Windows 8 ไม่มี Copy to ให้แต่ว่าจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ มาที่ Home เนี่ยก็จะมีคำสั่งต่างๆให้เรา จะ Copy เราจะไปวางเราจะคัด มีหมดแหละครับจะ Copy to จะย้ายไปไหนจะลบ จะสร้าง New Folder ก็ง่ายมากคลิกเลย New Folder ก็เกิดขึ้นแล้วจะสร้าง New Folder หรือจะคลิกตรงนี้ก็ได้ New Folder นี่เราไม่เอาแล้วก็ ลบไป ตรง Home นี่ถือว่าสะดวกเลยทีเดียวเมื่อเราจะไปไหนจะทำอะไรคำสั่งต่างๆก็จะอยู่ตรงนี้ ครบเลยลองเปิดดูกันนะครับแล้วก็มาคลิกตรงวิวเนี่ย มันก็จะมีให้เยอะแยะ มากมาย จะเอาแบบเล็กใหญ่อะไรก็แล้วแต่ได้หมด หรือว่าจะให้ มีภาพโชว์ให้ใหญ่ขึ้นเมื่อเราคลิกเนี่ย เราก็มาเลือกที่วิวแล้วมาคลิก preview ตรงนี้มันก็จะมีภาพโชว์ตรงนี้ซึ่งจะเป็นการสะดวกแล้วก็ง่ายสำหรับการดูว่าอันนี้ภาพมัน เป็นภาพอะไรหรือว่าเป็นไฟล์อะไร ถ้าเป็นไฟล์ข้อมูลก็จะโชว์เป็นข้อมูลให้เลย นะฮะก็จะมี preview ให้เราดูว่าไอ้ไฟล์ที่เราคลิกนั้นมันมีอะไรบ้างอยู่ในนั้น มันไม่มีนามสกุลไฟล์ เราก็มาคลิกที่ view เนี่ยมาเลือกตรง file name ตัวนี้ แล้วคลิกมันก็จะโชว์นามสกุลไฟล์ขึ้นมา ถ้าเราเห็นมันรกไปเราก็ไม่ให้มันโชว์เราก็คลิกเอาออกได้ตัวนี้นะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูตรงนี้ยังมีอะไรเยอะที่ไม่ได้พูดถึง แต่ก็ให้ดูกันเป็นเบื้องต้นนะครับ ตรงขอบหน้าต่างด้านบน ตรงนี้ยังมีเครื่องมือด่วนให้เราได้ใช้งานกันอีกนะครับ และเรายังเพิ่มเครื่องมือขึ้นมาได้อีกโดยคลิกที่ปุ่มลูกศรตรงนี้ สมมติเราสร้างโฟลเดอร์มาอันหนึ่งแล้วเราจะลบเนี่ยพอเราคลิก delete ปุ๊บเนี่ย หายไปเลย <laughs> ไม่ต้องรอว่าจะต้องมา yes มา no คือว่าจะลบอะไรก็ลบไปเลย แต่ว่า ไม่ต้องกลัวว่ามันจะผิดพลาดอะไรก็ถ้าเกิดผิดพลาดเราก็มา ที่ Recycle นี่มาดูแล้วก็ ย้อนกลับไปใหม่ได้ ตอนนี้มาดูที่หน้า Desktop กันต่อนะครับว่า เมื่อเราติดตั้งโปรแกรมแล้วเนี่ย เราจะไปหา Control Panel มาถอนโปรแกรมกันได้ตรงไหน เราก็ไปคลิกขวาที่มุมล่างซ้ายสุดของจอตรงนี้เลย เมื่อเราคลิกขวาขึ้นมาแล้วเนี่ย เมื่อเราคลิกขวาเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ อย่าง มีดูระบบของเราได้ มี ตัวนี้ก็ Task Manager ตรงนี้ Control Panel ตรงนี้ก็เลือกตั้งค่าต่าง ๆ ได้หลายอย่าง ถอนโปรแกรมก็ได้เหมือนกันตรงนี้ จะไปตั้งค่าเวลาตั้งค่าอะไรตรงนี้ก็ได้ มี run อยู่ตรงนี้จะ search ก็ search ตรงนี้ได้ ตอนนี้เราจะปิดคอมพิวเตอร์ตรงไหน จะใช้ Alternate กับ F4 ก็ได้เหมือนกัน Alternate กับ F4 พร้อมกัน ก็จะปิดได้ก็โอเคไป ปิดไปไม่ปิดก็ cancel หรือว่าจะมาเลือกค่าตรงนี้ sleep shutdown restart ได้เหมือนกัน ถ้าเรายังไม่ปิดเราก็ cancel ไป หรือจะมา ตรงนี้เอาเมาส์มาชี้ตรงมุมขวาบนของจอ หรือเมาส์มาชี้ตรงล่างสุดของจอเนี่ยมุมล่างสุดของจอก็จะปรากฏจะชี้ปั๊บเนี่ย ก็จะปรากฏ charm bar ขึ้นมา ซึ่งจะประกอบด้วยไอคอน 5 ตัว จะมีด้วย Search Share จะมีหน้า Start เนี่ย แล้วก็จะมามี Device แล้วก็จะมามี Setting แล้วก็มาคลิกตรง Setting ก็จะเห็นปุ่ม Power ตรงนี้เห็นไหมครับ ก็คลิกไปก็จะมี Sleep Shutdown Restart ได้เหมือนกัน เราจะปิดคอมพิวเตอร์ของเราได้ตรงนี้ ทีนี้ไอ้ตรง เมนู charm bar เนี่ย มันถ้าเราคลิกที่ Setting เนี่ย มันก็จะมี Control Panel ให้ได้ให้เหมือนกัน PC Info นี่ก็คือว่าดูข้อมูลระบบของเรา ก็ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็จะมีปรับแสงได้ ปรับแสงหน้าจอได้ อันนี้ก็ปรับเสียง ตรงนี้ก็เป็นเปลี่ยนภาษา ชาบาร์ตรงนี้ถ้าเรากด Setting เนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่หน้าไหน จะอยู่ที่หน้า Start หรือจะอยู่หน้า Desktop เนี่ยไม่ว่าอยู่หน้าไหนมันก็จะเป็นตัว Setting ของหน้านั้น มันจะแตกต่างกันไปค่าตรงนี้ ไม่เหมือนกันทุกครั้ง สมมุติเราไปอยู่ตรงหน้า Start ตรงนี้นะ เราเปิดชาบาร์ขึ้นมาแล้วคลิก Setting มันก็จะมีค่า Setting ของหน้า Start เนี่ย ซึ่งจะไม่เหมือนที่หน้า Desktop อันนี้ก็พอเข้าใจกันคร่าวๆแล้วครับสำหรับหน้า Desktop ถ้าเราจะไปหน้า Start เราจะไปได้ยังไง ก็ไปได้ 2-3 วิธี วิธีแรกก็มาเอาเมาส์ตัวชี้เมาส์มาวางตรง มุมล่างซ้ายสุดของจอนี่คลิกเลยครับ คลิกไปเลยก็จะมาสู่หน้า Start นี้ แล้วเราจะกลับไปหน้า Desktop ยังไง ก็ คลิกที่ไอคอน Desktop ตรงนี้ หรือว่าเราจะ ไปคลิกที่คีย์บอร์ดขอโทษ เราจะไปกดที่คีย์บอร์ด กด ปุ่มโลโก้ มันก็จะสลับไปที่ หน้า Start แล้วก็ถ้ากดอีกทีก็สลับมาที่หน้า Desktop แต่นี้ เราจะไปทำงานที่หน้า Start แล้วก็กดปุ่มโลโก้ไปหนึ่งที เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นจดหมายการเชื่อมต่อจดหมาย เราก็ ใส่ ที่อยู่อีเมลของเราไป เมื่อเราได้ ใส่รหัสผ่าน แล้วก็ที่อยู่อีเมลไปแล้วมันก็จะมีการเชื่อมต่อจดหมายของ Hotmail ให้เราตรงนี้ มันก็จะมีลบได้ แล้วก็จะมีการสร้างเพื่อจะส่งจดหมายไปให้ผู้ติดต่อของเราได้ ตรงนี้เหมือนกัน หรือว่าจะคลิกขวาเรียกเมนูต่างๆขึ้นมาก็ลองไปขวาดูมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับ ชาบาร์ตรงนี้ถ้าเราคลิก Setting ที่มันอยู่ตรงหน้าไหน ค่า Setting ตรงนั้นมันก็จะขึ้นมาสำหรับหน้านั้น อย่างที่เราอยู่หน้า Desktop ค่า Setting ก็จะไม่เหมือนตรงนี้ ถ้าเราจะเพิ่มบัญชีผู้ใช้อีกแล้วก็มาคลิกตรงบัญชีตรงนี้ เราก็เพิ่มบัญชีผู้ใช้ เราจะเพิ่มของ Google เราก็คลิก เสร็จแล้วเราก็คลิกเชื่อมต่อตรงนี้ มันก็จะมีหน้า Gmail มาให้เรา แต่นี้เราจะไปที่หน้า Hotmail แล้วก็มาคลิกตรงนี้ มันก็จะไปอยู่ที่หน้า Hotmail คลิกตรงนี้ก็จะเป็น Gmail ถ้าเราจะปิดหน้านี้ เอาเมาส์ไปชี้ข้างบนให้เป็นรูปมือแล้วก็ลากมาทิ้งข้างล่าง ถ้าทิ้งข้างล่างปุ๊บก็จะเป็นการปิดไปทันที แต่นี้เรายังไม่ปิดแล้วก็ปล่อยไป ถ้าเราจะดูหน้านี้แบ่งหน้านี้ให้มันเล็กลงเพื่อจะดูงานหน้าอื่น แล้วก็เนี่ยเอาเมาส์ไปชี้ข้างบนให้เป็นรูปมือแล้วก็ดึงไปไว้ด้านข้าง พอมีแถบสีน้ำเงินเข้มขวางหน้าจอแล้วก็วาง ก็จะแบ่งมาอยู่ตรงนี้ว่าเราก็จะได้ดูได้ว่าตรงนี้มีอะไรอัปเดตขึ้นมา ส่วนตรงนี้เราก็ไปทำงานด้านอื่นได้ การเชื่อมต่อบุคคลหนึ่งที่ได้ ใส่ที่อยู่อีเมลแล้วก็ รหัสไปแล้ว ตรงนี้ก็ได้ใส่ไปแล้ว เราก็เปิดขึ้นมา มันก็จะโชว์การเชื่อมต่อมีอะไรแจ้งให้ทราบ มีอะไรใหม่ก็จะแจ้งให้เราทั้งหมด ทีนี้เราก็จะไปเปิดอย่างอื่นดูอีก แล้วก็มาคลิกตรงมุมล่างสุดของจอเนี่ย แล้วก็เปิดอย่างอื่นมาอีก ก็เปิดได้เรื่อยๆ คลิกแล้วก็เปิดมาดูปฏิทิน ก็จะแจ้งว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรยังไง ก็ไปถอยหน้าถอยหลังดูปฏิทินของเราได้ อันนี้เราจะทำให้เต็มจออย่างเดิมแล้วก็ลากมา อันนี้มันก็จะเต็มจอเหมือนเดิม แล้วเราจะสลับไปดูไอ้ที่เราเปิดไว้เมื่อกี้เราเปิดอะไรไว้บ้างเราก็เอาเมาส์มาชี้ด้านล่างเนี่ยแล้วก็ลากขึ้นไป โดยที่ไม่คลิกไม่อะไรนะ ชี้เฉยๆแล้วก็ลากขึ้นไป ก็จะเห็นสิ่งที่เราเปิดอยู่นั้นมีอะไรบ้าง เราจะสลับไปดูอะไรแล้วก็คลิกตรงนั้น ไปดูปฏิทินก็คลิกที่ปฏิทิน หรือว่าจะเอามาไว้ด้านบนแล้วก็ลากลงมันก็ได้เหมือนกัน ไว้ด้านล่างแล้วก็ลากขึ้น มันก็จะมีโชว์ไอคอนที่เราเปิดจากหน้าสตาร์ทเนี่ยได้เหมือนกัน เราจะดูอะไรเราก็คลิกอันนั้น เราจะไปที่เดสก์ท็อปก็ได้ หน้าเดสก์ท็อปมันก็โชว์อยู่เราก็คลิกตรงนี้ ตอนนี้เราจะไปดูที่ Store กัน แล้วมาเลือกตรง Entertain แล้วก็คลิกไป เราอยากจะ ติดตั้งแอปอะไรสักตัวนึง หากเราไม่อยากเสียตังค์ก็เลือกตัวฟรีก็มาคลิกปุ๊บ เราก็เลือก Install ไปเลยปั๊บ รอสักครู่หนึ่ง ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็ปิดหน้านี้ไป แล้วเราลองไปดูไอ้ตัวที่เราติดตั้งเมื่อกี้อยู่ไหน ก็เนี่ยเลื่อนแถบข้างล่าง จะมาเลื่อนแถบข้างล่าง แต่ถ้าเป็นทัชสกรีนก็ ใช้นิ้วเลื่อนไอคอนได้เลย ก็เลื่อนมาดูในล่าสุดสามแยกปากหวาน แต่ถ้าเราเห็นมันไกลไป เราจะย้ายไอคอนเนี่ยเราก็ย้ายได้ ย้ายมา ย้ายไป เอาไปไว้ไหนอะ ฮะ จะเอามาไว้ตรงนี้ วางไว้เลยปุ๊บ มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ หรือมันใหญ่ไป ใหญ่ไปคลิกขวา คลิกขวาเลือกให้มันเล็กลงก็เลือก small ตรงนี้ก็ไป สามแยกปากหวาน แต่นี้เราจะดูมาละเอาคลิก อันนี้เราก็จะไปดูอย่างอื่นอีก ตัวนี้เราไอตัวนี้เราได้ install ไว้แล้วไทยทีวีพลัสตัวเนี้ยก็จะมีละครย้อนหลังให้เราดูมีหลายๆอย่าง มีเจาะใจมี นี่คนนี่ชอบมากรายการนี้ นี่เราจะมาดูนี่คุณชายรณพีก็มีทุกตอนให้เราเลือกที่ผ่านมานะ เราก็เลือกดูได้เลย มันจะเป็นการง่ายกว่าที่เราไปเลือกดูทาง YouTube แล้วก็ปิดไป ตอนนี้เรามาดูแล้วเราก็ปิดไป แล้วโดยลากลงมาทิ้งปิดลงได้เลย ตอนนี้มันก็มีแอปต่างๆที่เปิดอยู่ ซึ่งมันก็จะกิน memory นะตัวนี้ เราก็ปิดโดยการลากลงมาทิ้งก็ได้เหมือนกัน นั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง แล้วก็จะปิดโดยการเอาเมาส์ไปวางแล้วก็ เลื่อนลงมา แล้วก็คลิกขวาเนี่ยโค้ดปิดไป ปิดไปเลย ปิดได้ ทุกอัน นะฮะ ปิดไปปั๊บมันก็แล้วก็ไปที่หน้าเดสก์ท็อป อันนี้ เราก็ปิดหน้าไอ การเชื่อมต่อบุคคลไปอีก นี่ก็เรียบร้อย นี่ไอคอนมันรู้สึกว่าจะใหญ่ไป เราอยากทำให้มันเล็กลงเราก็มาคลิกตรงเครื่องหมายลบตรงนี้เห็นไหมครับ คลิกเลยปุ๊บเนี่ยไอคอนทั้งหมดก็จะโชว์ให้เราเห็น อยากให้มันใหญ่ขึ้นมาตามเดิมก็คลิกที่เดิมแหละ ก็โชว์ขึ้นมา ตอนนี้ไอแอปตัวที่เราติดตั้งมาเมื่อกี้เราอยากจะถอนไม่ได้ดูแล้วเราก็มาคลิกขวาตรงนี้ปุ๊บ ก็เห็นไหมฮะมี uninstall ตรงนี้คลิกไปเลยครับ ก็เป็นการถอนโปรแกรมถอนแอปที่เราติดตั้งมาเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อยแล้วแค่นั้นก็เป็นการถอนออกไปแล้วง่ายมาก เมื่อเราอยู่ในหน้า Start เนี่ยหากเราจะค้นหาอะไรมันก็ง่ายมากนะครับสำหรับ Windows 8 โดยเราไม่ต้องไปคลิกอะไรเลย แค่เราพิมพ์คำที่เราอยากจะค้นหา สมมุติว่าเราอยากจะหา Photoshop เราก็พิมพ์ไปเลยครับ พอเราพิมพ์ Photo มัน Photoshop ก็มาแล้ว เราก็สามารถเปิดขึ้นมาใช้งานได้เลย รู้สึกว่าอะไรที่มันยากๆใน Windows รุ่นก่อนๆ ใน Windows 8 นี่จะทำอะไรก็จะง่ายและก็สะดวกกว่าเดิมเยอะ เราก็ได้ดู Windows 8 มากันพอคร่าวๆนะครับ ก็ใช้เวลามาพอสมควร ส่วนรายละเอียดต่างๆ ก็ยังมีอีกเยอะก็ ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเอาได้ ซึ่งตอนนี้ก็พอมีช่องทางที่จะไปตรงไหนมาตรงไหนใน Windows 8 กันแล้วนะครับ ก็ขอจบการรีวิว Windows 8 แบบชาวบ้านไว้ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ